โอ๊ตจะเอาสายยางไปทำอะไรน่ะ
โอ๊ตว่าจะล้างรถนะพี่โม
โอ๊ตรู้ไหมจ๊ะว่าการใช้สายยางในการล้างรถเนี่ยเป็นวิธีการใช้น้ำที่ไม่ถูกต้องนะ
อ้าวทำไมอะพี่
โอ๊ตควรใช้ถังหรือว่าภาชนะเนี่ยมารองน้ำแล้วค่อยใช้ฟองน้ำหรือว่าผ้าเนี่ยทำความสะอาดรถ แล้วก็การรดน้ำต้นไม้ก็เหมือนกันควรใช้ฝักบัวเพื่อลดการสูญเสียน้ำในปริมาณมากหรือว่าใช้น้ำจากการล้างผักหรือว่าซักผ้าเนี่ยมารดน้ำก็ได้นะจ๊ะและที่สำคัญนะห้ามเปิดน้ำทิ้งไว้เด็ดขาดเปิดแค่พอใช้ถ้าไม่พอค่อยเปิดใหม่เข้าใจไหม
เข้าใจครับ ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าจะช่วยให้เราประหยัดค่าน้ำและช่วยชาติประหยัดพลังงานในการผลิตน้ำประปาด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วจ้า
การประปานครหลวง ประปาเพื่อประชาชน